ครับผม ป้อหนานต่อ เขตเล่าหลวง คนเมืองแจ่มนะครับ <laughs> นี่ไอ้จะปามาเก็บกิ้มกะหล่ำนะครับ นี่สวนกะหล่ำตี้เปิ้นตัดหัวขายเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้มันมีหน่อออกใหม่ โอ้ เอาไปผัดน้ำมันหอย อย่างอี้เลยนะครับ ไป
ไปไกลแล้ว มันเก็บหมดแล้ว
นี่ไปตัดเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย เอาหัวไปแล้วนะครับ นี่เป็นกิ้มมันตี้มันออก โอ้ ปลอดสารพิษเน้อนี่นะครับ ผัดน้ำมันหอย เหมาะขนาด ครับ ดอก มันเลอะปะเตอะนะครับ นี่ เปิ้นบ่หวงนะครับ ดูนะครับ ออกเป็นกิ้มเป็น เอาเลือกเอางามๆ เอาตี้มันตุ้ยๆ <laughs> นี่ เนาะ เนี่ยครับ โอ้ เอาตี้มันตุ่มๆ นี่ อันนี้ก็งาม ปะเจ้านะครับ ผัดน้ำมันหอยนะครับเนี่ย ทำไอ้ อะหยังก็ ราดหน้านะครับ โอ้ นี่ขยายไปนะกา ครับ ข้างหน้า ราดหน้ายอดผักนะครับ คือนะครับ นี่นะ บ่ใจ้คะน้านะครับ นี่ปลอดสารพิษ 100% เอาออกก่อน กิ้มกะหล่ำ กิ้มกะหล่ำ โอ้ งามครับเนี่ย กิ้มมัน มันเป๋นใบไปแล้วนี่ นี่มันแก่ไปหน่อย หัวก็มีนะครับ แต่ว่านี่คือมันแก่แล้ว กะหล่ำนะครับ เก็บเอาตี้กิ้มมันนี่ นี่ โอ้ นี่เหมาะ น้ำมันหอยนี่ ป๊าดโธ่ นี่เป็นหัวนะครับ นี่มันเป็นกะหล่ำแป้ละ ขึ้นมาเอาละ เอาสักหัวเนาะ เนาะ โอ้ นี่นะครับ นี่ปลอดสารพิษ โอ้ย นี่ครับ นี่ที่บ้านต้งหญ้านะครับผม ต้งหญ้า นี่สำหรับสวนกะหล่ำที่เปิ้นตัดไปขายเรียบร้อยแล้ว นี่คือมาสดที่เหลือนะครับ เจ้าของมันมาเอาละ ก็ขออนุญาตเปิ้นละนะครับ ว่าเก็บได้เลยนะครับ สามารถเก็บได้ เก็บเอาไปกินนะครับ เอาไปจะเอาไปขายเนาะ เก็บกินได้ มันกำลังขึ้นหัวเนี่ย นี่มันยังบ่มีหัวเลยนะครับ โอ้ ทางนั้นนี่เป็นบดีแล้ว เอาเก็บกิ้มมัน กิ้มก็คือกิ้มหน่อที่มันออกใหม่ เนี่ยครับ นี่ดี ผัดน้ำมันหอย โอ้ สุดยอดครับ สะดุ้งตั้ม เดี๋ยวค่อยไปดูในคลิปนะครับ ดู ถ้ามันบานนี่ลงไปมันก็ ถ้าบานนี่ลงไปก็บ่ค่อยเท่าใดนะครับ มันจะแก่ เอาเลือกเอาที่หนุ่มๆ นี่ครับ โอ้ เหมาะขนาดนี้ครับ นี่อยู่ใกล้ที่พักเลยนะครับผม โอ้ มานอนนี่ก็เก็บนี่เนาะ มันบานนี่มัน เดี๋ยวก่อน เลือกเอาที่มัน เนี่ย เหมาะ โอเคครับผม ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนตัวนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเขา เก็บกิ้มกะหล่ำกำ <laughs> ลวกจีน้ำพริกก็ได้ ผัดก็ได้ โอ้ นะครับ นี่ นะครับ วันนี้ขอบคุณครับผม เดี๋ยวเก็บกะหล่ำก่อนนะ เก็บกิ้มกะหล่ำก่อน โอ้ นี่เหมาะ งาม นี่มัน ผมมีการติดละ โอ้ นี่ โอ้ ตัวที่เอาทางลุ่มนี่ก็เหมาะ ไปผัด เอาไปผัด เอาจีน้ำพริกกะหล่ำ โอ้ย ดูนี่